แจกสูตรเตรียมสอบ IELTS ให้พร้อมใน 2 สัปดาห์ 4 วันแรก ติว IELTS Writing ให้เข้ม ด้วยการฝึกเขียน Introduction และ Body Paragraph ใน Task ที่ 1 การเขียน Essay Task 2 ครบทุกรูปแบบ เช่น การเขียนแนว Advantage Disadvantage พร้อมทดลองเขียนการบ้านเสมือนทำข้อสอบจริง วันที่ 5 และ 6 ติว IELTS Speaking ให้ flow ทำความเข้าใจภาพรวม และเคล็ดลับการพูดให้คล่อง เทคนิคการออกเสียงและ grammar ที่จำเป็นต้องใช้ พร้อมดูตัวอย่าง IELTS Speaking Mock Test จำลองการสอบเสมือนจริง และยังมีเวลาวันที่ 7 ของสัปดาห์ให้เราได้ทบทวน Writing และ Speaking ให้แม่นยำอีกรอบ วันที่ 8 และ 10 ติวกันต่อกับ IELTS Reading รู้เทคนิคการตอบคำถาม การสแกนหาคำตอบ และตะลุยโจทย์เพื่อทบทวนเทคนิค เพิ่มความมั่นใจในการทำข้อสอบ วันที่ 11 ถึงวันที่ 13 ติว IELTS Listening part สุดท้าย ด้วยการฝึกใช้เทคนิคเพื่อทำข้อสอบแต่ละชนิดของคำถาม เช่น multiple choice และอื่น ๆ แถมยังมีอีก 1 วันสำหรับตะลุยโจทย์ listening ครบทั้ง 4 sections และยังมีเวลาวันสุดท้ายของสัปดาห์ให้ทบทวน reading และ listening กันอีกครั้ง ใครมีเวลาเตรียมสอบน้อย ลองไปฝึกกันดูนะคะ แต่ถ้าอยากติวให้ชัวร์ตามตาราง KruJeab รวมเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สนี้ คอร์ส IELTS 4 Skills รวมเนื้อหาการสอบ IELTS ครบ เพราะคอร์สของ KruJeab รวมเทคนิค อัดแน่น คัดเฉพาะเนื้อหาที่จำเป็นไว้ให้แล้ว มาในราคาสุดพิเศษ ที่สำคัญเข้าใจง่าย ใครๆ ก็ติวได้ สนใจคอร์ส ทักแชทเลย จะติว IELTS ต้องติวกับ KruJeab เท่านั้น
Open Durian. Yay!